สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐการบินมิตรค่ะ เป็นคนไข้มาจากประเทศไทยนะคะ เราได้มีการ คลำเต้านมนะคะ คือตรวจเต้านมของตัวเอง แล้วก็เจอก้อนเนื้อนะคะ เราก็เลยปรึกษากับคุณหมอว่าจะต้องทำการรักษา ยังไงบ้าง ขั้นแรกเป็นระยะที่ 1 เคยทำการรักษาที่ประเทศไทย คือผ่าตัดแบบสงวนเต้า ไม่ได้ครอบคลุมของตัว เชื้อมะเร็งทั้งหมด ซึ่งจะต้องมีการตัดออกอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอก็ได้แจ้งว่าถ้าผ่าตัดครั้งต่อไปเนี่ยก็คือจะทำการผ่าตัดโดยที่ไม่วางยาสลบ แล้วก็จะฉีดยาชาแล้วผ่าให้ ซึ่งเราเป็นคนไข้ไม่สามารถรับในเรื่องของตรงนี้ได้ คาดว่าน่าจะทำให้เราเกิด ความเจ็บปวดต่อการรักษา จึงไม่ได้ไปรักษาต่อกับทางโรงพยาบาลนั้น ได้ดูข่าวจากทีวีนะคะ พอดี ได้ดูภาพข่าวมีคุณหมอมู่เฟิงนะคะ ได้ พูดถึงการรักษานวัตกรรมใหม่ด้วยการรักษาแบบความเย็น ก็เลยสนใจแล้วก็ไปเปิดดูในเว็บไซต์ของโรงพยาบาลฟูด้าถึงข่าวสารที่คุณหมอได้แจ้งไว้ ในข่าวทีวีนะคะ แล้วก็ได้ ไปติดต่อขอพบคุณหมอที่สำนักงานที่เมืองไทย พร้อมกับนำประวัติทั้งหมด ที่เคยทำการรักษา ไปให้คุณหมอดูนะคะ แล้วก็คุณหมอก็แนะนำให้มารักษาที่โรงพยาบาลฟูด้าที่ประเทศจีน และได้ทำการตรวจร่างกาย คุณหมอพบว่ามีก้อนเนื้อเกิดขึ้นอีกทางคุณหมอจึงได้ปรึกษาทีมแพทย์ แล้วก็แนะนำให้ คนไข้รักษาแบบ ทำความเย็น นะคะ เพื่อจะให้ไปสลายก้อนมะเร็งให้ได้เร็วที่สุด หลังจากที่คุณหมอแนะนำให้ทำความเย็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้นัดให้มาทำคีโมต่อ6 ครั้งค่ะ การผ่าตัดทั่วไปที่เรา ได้รับการผ่าตัดมานั้น มันจะทำให้เราเกิดมีบาดแผลนะคะ บาดแผลจากการผ่าตัด แล้วก็มีการ แผลจากการที่เย็บเป็นแผลยาว มันก็จะเป็นแผลเป็น ซึ่งทำให้ติดกับเราไปตลอดอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารักษาด้วยความเย็น มันจะเป็นเหมือน เป็นเข็มเจาะเข้าไปตรงจุดที่เราเป็น ซึ่งมันจะเป็นแค่จุดเล็กๆอะค่ะ แต่พอหายแล้วก็จะไม่เป็นแผลเป็น จะไม่เห็นแผลเลย หลังจากทำความเย็นมาได้ช่วงระยะเวลาถึงตอนนี้ก็ประมาณ ร่วมปีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็สบายดีค่ะร่างกายแข็งแรง กินได้นอนหลับเป็นปกติ นะคะน้ำหนักก็ขึ้นด้วย นะคะไม่มีผลเสียไม่มีผลกระทบอะไรเลยแล้วก็ณตอนนี้ ปัจจุบันนี้ได้ทำการตรวจเพทสแกนนะคะ ผลตรวจออกมา เป็นที่น่าพอใจค่ะก็คือปลอดภัยดีไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วก็ไม่พบก้อนเนื้อ ของ มะเร็ง ที่จะเกิดซ้ำซ้อนหรือเกิดขึ้นใหม่อีกเลย ตั้งแต่เริ่มต้นที่มารักษาที่โรงพยาบาลฟูด้าที่ประเทศจีนนะคะก็เกิดความประทับใจตั้งแต่แรกพบก็คือว่า ทางโรงพยาบาลได้จัดส่งทางเจ้าหน้าที่ไปรับถึงสนามบินนะคะ ก็จะมี ล่ามที่สามารถพูดภาษาไทยได้ ช่วยเราให้เราหายกังวลไปได้มากอะค่ะในเรื่องของการเดินทางแล้วก็การที่จะติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายนะคะรวมถึงคนขับรถที่มากับล่ามนะคะบริการดีแล้วก็ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลแล้วก็มี พยาบาลมาต้อนรับนะคะ ให้บริการในเรื่องของการ เข้า พักที่ห้อง นะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในห้อง เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ต่อมาก็ได้พบกับคุณหมอเจ้าของไข้นะคะซึ่งจะมีล่ามคอยอธิบายให้ตลอดอะค่ะว่า จะมีคุณหมอเจ้าของไข้ชื่ออะไรพยาบาลที่ดูแลประจำเป็นชื่ออะไรนะคะแล้วก็ได้รับความดูแลเอาใจใส่ ที่ดี จากทุกฝ่ายกระทั่งคณะทีมแพทย์พยาบาลล่าม คุณแม่บ้านกระทั่งคนขับรถหรือแผนกอื่นๆที่ไปติดต่อด้วยอย่างเช่นไปตรวจเอ็กซเรย์ไปตรวจ อัลตราซาวด์คลื่นหัวใจนะคะทุกๆฝ่ายยินดีต้อนรับแล้วก็ให้การบริการที่ดีทั้งหมดเลยค่ะ มีความสุขมากที่ได้มารักษาที่นี่นะคะเหมือนได้อยู่ในครอบครัว เดียวกันนะคะมาอยู่ที่นี่ในเรื่องของอาหารการกินไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่า ในรอบๆของโรงพยาบาลก็คือจะมีตลาดที่เราสามารถ ออกไปซื้ออาหารหรือว่า ซื้อผลไม้มารับประทานได้นะคะแล้วก็ชั้นบนชั้น6ก็คือจะมีสวนอาหารก็คือเราสามารถทานได้เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เราก็จะทานเป็นพวกผักพวกอะไรอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนอาหารของทาง ประเทศไทยก็คือจะไม่มีความมันเท่านะคะที่นี่อาจจะ มีอาหารอาจจะมีความมันมากกว่า อาจจะไม่สันทัดกับเรื่องความมันของอาหารแต่ทานได้ค่ะพอทานได้ นะคะค่ะสวัสดีค่ะ